สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นเทคนิคในการจัดทีมของเกม Alchemy Stars นะครับ มาเริ่มที่เทคนิคแรกเลยคำถามที่คนถามบ่อยก็คือว่าเราควรจะจัดทีมเป็นสีเดียว หรือว่าเป็นผสมสีนะฮะ ซึ่งจากที่ผมเล่นมาแล้วก็จากที่ไปอ่านของคนเล่น closed beta มาเนี่ยเขาจะมีการจัดทีมหลักๆอยู่ 2 แบบ หนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะเล่นทีมสีเดียวไปเลย เช่นถ้าคุณจะเล่นธาตุน้ำนะ คุณก็เล่นธาตุน้ำ5ตัวไปเลยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือคุณเล่นเป็นสีหลัก 4 ตัว แล้วก็ตัวนอกสี 1 ตัวมาเป็นกัปตัน อย่างเช่นทีมนี้ก็คือเป็นสีน้ำ1ไฟ โดยที่ตัวไฟเป็นกัปตัน ถ้าถามว่าทำไมต้องตัวนอกสีเป็นกัปตัน เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่ม แต่สาเหตุที่เราจะพยายามเล่นโดยที่เน้นไปที่สีเดียวเนี่ย ก็เพราะว่าตัวละครส่วนมากนะครับ skill มันจะ combo กันในสี แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางในการเดินการทำ combo อะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันในส่วนของกัปตันว่ามันสำคัญยังไง ก่อนอื่นนะครับ ต้องมาเข้าใจก่อนว่าตัวละคร1ตัวเนี่ยจะมีความสามารถอยู่ 3 อย่างในการต่อสู้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ skill ในการกดใช้หรือ Active Skill ซึ่งเมื่อ cooldown เสร็จเนี่ยคุณก็สามารถกดใช้ได้
説明が必要？
อย่างที่ 2 ก็คือการโจมตีธรรมดา ซึ่งก็คือเวลาที่คุณเดินโดยเลือกสีให้ตรงตัวละคร แล้วคุณไปเข้าใกล้ศัตรูเนี่ย มันก็จะมีการโจมตีธรรมดายิงใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ถ้าคุณกดค้างที่ตัวละครนะครับ คุณสามารถดูในส่วนของ chain combo ได้ที่อยู่ล่างสุด อย่างตัวของไว้เนี่ยเขามีเงื่อนไขว่าเขาต้องเดิน 4 ช่องให้ตรงกับสีของเขา เพื่อที่เขาจะสามารถยิงธนูใส่ศัตรูในแผนที่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคุณต้องเดินให้ตรงกับสี แต่ถ้าคุณเป็นกัปตันนะครับ ตัวที่เป็นกัปตันเนี่ยจะสามารถโจมตีธรรมดาแล้วก็ใช้ chain combo ได้ โดยที่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสี ยกตัวอย่างเช่น ผมให้ไว้เป็นกัปตันอยู่ ถ้าผมให้เขาเดินเกิน 4 ช่อง เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เดินเข้าหาศัตรูเนี่ย เขาสามารถโจมตีธรรมดาแล้วก็ยิง skill ได้ โดยที่ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ ขอให้ครบ 4 ช่อง ไม่ต้องซีเรียสว่าพื้นเป็นสีอะไร
頑張るってば多分。
นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นตัวอื่น ยกตัวอย่างเช่นตัวสีฟ้าในทีม ถ้าผมอยากให้เขาช่วยโจมตีธรรมดากับ chain combo นะฮะ ผมต้องเดินสีเดียวกับตัวละครตัวนั้น อย่างตรงนี้ถ้าผมเดินสีฟ้า 2 ช่องเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เป็นธาตุน้ำนะครับ มาช่วยโจมตีแล้วก็ช่วย skill ด้วยเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีตัวละครเดินตามมานะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วที่กัปตันทำ2อย่างก็คือ ลบเงื่อนไข ในส่วนของสี ของการโจมตีธรรมดากับในการ chain skill ออกนะครับ มันสำคัญยังไงก็คือว่า เกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวกัปตันได้นะในระหว่างที่เราเล่นเปลี่ยนได้3ครั้งนะครับที่เป็นเลข3ข้างบนยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจัดทีมเป็น4+1ก็คือเป็น4ตัวที่เป็นสีหลักแล้วก็1ตัวนอกสียกตัวอย่างเช่นคุณมีตัวที่คุณอวยมากๆหรือคุณอัพไปเยอะแล้วคุณอยากจะเอามาใช้เป็นตัว damage ในทีมนอกสีของตัวนั้นนะฮะ คุณก็เอามาเป็นกัปตันซะ แล้วเวลาที่คุณเดินเนี่ย ตัวละครที่เป็นกัปตันเขาสามารถทำ damage ได้ตลอดนะคือถ้าอยู่ใกล้ศัตรูก็คือโจมตีธรรมดาตลอดแล้วก็สามารถใช้ chain combo ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เดินพื้นสีของเขาก็ตาม นะครับ
あれなんだったっけ、火炎？
ตัวอย่างอีกนิดนึงก็คือว่าเวลาที่คุณเล่นทีม 4+1 เนี่ยคุณจะสามารถทำให้ตัวละคร5ตัวโจมตีพร้อมกันได้ก็ต่อเมื่อคุณเอาตัวนอกสีมาเป็นตัวกัปตันนะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมจะเดินเป็นพื้นสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าผมให้ตัวของเปปปี้มาเป็นตัวเดินตามนะฮะตัวเขาก็จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับมันจะมีแค่ตัวสีฟ้าที่โจมตีได้แต่ในกรณีแบบนี้ผมให้เปปปี้มาเป็นกัปตันเนี่ยเขาก็สามารถโจมตีได้แน่นอนไม่ว่าจะเดินสีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นพอผมเดินแบบนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นทั้ง5ตัวนะครับสามารถช่วยโจมตีได้ทำ combo skill ได้ กดมาบึ้ม
めんどくさい。
แล้วก็ใช้ skill ทั้ง5ตัว
押さないでください。
อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องของการ heal นะครับสมมุติว่าคุณเลือดเหลือน้อยมากๆแล้วคุณอยากจะ heal แบบรัวๆเลยนะฮะปกติแล้วตัว heal เนี่ยคุณต้องกด skill เพื่อ heal หรือไม่คุณก็ต้องเดิน5ช่องให้ตรงกับสีของตัวละคร เพื่อจะทำการ heal แต่ถ้าคุณเปลี่ยนตัว heal มาเป็นกัปตันเนี่ย เงื่อนไขมันก็จะเปลี่ยนว่าคุณเดิน5ช่องสีอะไรก็ได้ เพื่อทำให้เขา heal นะครับอย่างตรงนี้ผมเดินเป็นสีแดงก็ได้5ช่อง พอเดินเสร็จ เขาก็ heal นะครับ
ここまでや。
แล้วถ้า turn หน้าผมเดิน5ช่องได้อีก
めんどくさい。火炎。
ผมก็สามารถ heal ได้อีกโดยที่ผมไม่ต้องซีเรียสว่ามันเป็นสีอะไรนะครับอย่างตรงนี้
説明が必要？
ซ้ำมา
あれ、あなたは見てるだ。
ถ้าสีเขียว
うわ、危なかった。逃げられた。
เราก็เดิน5ช่อง
ってまだこんだけ。
นี่ เขาก็ฮิวได้โดยที่ไม่ต้องรอพื้นสีฟ้านะครับ
ここまでや。
ตรงนี้ก็คือไอเดียโดยรวมของกัปตันนะครับว่าสำคัญยังไงคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพละ คราวนี้มาพูดถึงประเภทของตัวละคร ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวละครสาย converter ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นได้2แบบ หนึ่งก็คือตัว ไท Converter ซึ่งก็คือตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสีของพื้นได้ ตัวอย่างเช่น ตัวของมิสบองที่สามารถได้ฟรี
お気軽にご質問ください。
ซึ่งสามารถเปลี่ยนพื้นที่อยู่สีช่องรอบตัวเนี่ยเป็นสีฟ้าได้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือตัวของ jumper ซึ่งก็คือตัวละครที่สามารถย้ายตำแหน่ง
あれ、あなたは見てるだけ。
การยืนของเราได้อย่างเช่นตัวของเปปปี้ที่สามารถกระโดดได้ทุก turn เลย 1 ช่องนะครับ converter คือเปลี่ยนสี jumper คือย้ายตำแหน่งช่องนะครับ คราวนี้ผมจะมาโชว์ combo ให้ดูว่ามันมีประโยชน์และสำคัญยังไง ยกตัวอย่างเช่นตัวของคารีนที่ขึ้นหน้าตู้ตัวนี้
いちいち聞かないで。
คารีนเนี่ยจะเป็นตัวผสมระหว่าง jumper แล้วก็ converter เลย คือเราสามารถ warp ไปตรงไหนก็ได้ พร้อมกับทำให้พื้น ทั้งแถวแนวตั้งเนี่ยกลายเป็นสีฟ้า นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมกระโดดมาตรงนี้
凍えるような空の下で氷河は咲き誇る。
ผมก็จะสร้างพื้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ ย้ายตำแหน่งมา คราวนี้ผมก็ ต่อ combo ได้อีก ยังไงยกตัวอย่างเช่น ผมใช้พิริชายที่เป็น jumper เหมือนกัน
うん、まぶたがくっついちゃう。
เป็นตัวกระโดดนะฮะ สมมุติว่าถ้าผมกระโดดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้
にゃー、ストップ、動かにゃね。
แล้วผมก็ให้ตัวของ
ちょっとにゃ。
มิสบองสร้างพื้นสีฟ้าเพิ่ม
お気軽に皆様、目的地に到着いたしました。
นะครับ คราวนี้ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีพื้นสีฟ้าเยอะมาก ผมก็สามารถทำการ chain combo ได้ เดี๋ยวอย่าลืมเอาเปปปี้มาเป็นกัปตัน ทั้ง 5 ตัวจะได้โจมตีพร้อมกันได้ ผมก็สามารถ chain combo โจมตีศัตรู นะครับ ทำ combo 15 เพื่อ ได้ Aurora Time ก็คือ turn ฟรี turn หนึ่งได้นะครับ คืออย่างที่เห็นที่จะโชว์ก็คือว่าถ้าคุณใช้ converter
終わったら休む。
ดีๆนะครับทำการเปลี่ยนสีช่อง
体力追加。
แล้วก็กระโดดไปในตำแหน่งที่ต้องการ เก่งๆเนี่ย คุณจะเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆ มาเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดทีมนะครับ ว่าใน1ทีมเนี่ยควรมีตำแหน่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาธาตุน้ำมาเป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะว่าเราได้ตัวฟรีมาเยอะนะครับ ที่เราควรต้องมีอย่างน้อย1ตัวเลยแน่นอนก็คือตัวฮิล นะครับ
みんな準備はいい？
อาจจะแล้วแต่ด่านบางด่านอาจจะไม่ต้องการก็ได้ แต่โดยส่วนมากแทบทุกด่านเราต้องการตัวฮิลอยู่แล้ว1แล้วก็ตัวเปลี่ยนสีช่อง ผมแนะนำอย่างน้อย2ตัวนะครับ ที่เราได้มาอยู่แล้วก็คือตัวของมิสบอง
足りないのはガイドですか？
แล้วก็
それとも戦士ですか？
คุณอาจจะกดกาชาเพิ่มนะฮะ อย่างตัวคารินหรือบาตันสามารถเปลี่ยนสีช่องได้ เอาตรงนี้สมมุติเอาคารินมานะครับ1ฮิล
準備はできた。
กับเปลี่ยนสีช่อง2ตัว ผมคิดว่านี่คือพื้นฐานที่ทีมควรจะต้องมี ไม่งั้นคุณจะเล่นลำบากมากๆนะครับ ส่วนอีก2ตัวจริงๆแล้วไม่ fix คุณอาจจะใช้ตัวอย่าง jumper นะครับคุณอาจจะเอาเปปปี้มาก็ได้ สามารถ
わかったわかった、やるってば。
กระโดดได้ทุก turn เพื่อให้คุณสามารถเล่นได้ง่าย นะฮะ หรือคุณอาจจะเอาตัว เปลี่ยนสีช่องมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีช่องได้ 3 ตัวเลยนะฮะ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ fix เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นตัว damage มาเพิ่มนะฮะเอาไว้มาเพิ่มก็ได้
私頑張るよ。
นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือคุณควรต้องมี1 heal และตัวเปลี่ยนสีช่อง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวอย่างโซย่าถ้าเกิดว่าคุณเติม 29 บาทนะครับ คุณจะได้ฟิลิชายมา ซึ่งฟิลิชายเนี่ยก็มาใช้ heal แทนโซย่าได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้เป็น jumper ได้ด้วย ก็ถือว่าเก่งกว่าตัวโซย่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือไอเดียการจัดทีมนะ ถ้าคุณจัดทีมสีอื่นเนี่ย ก็สามารถเอาไอเดียไปใช้ได้1 heal 2 ตัวเปลี่ยนช่อง อีก 2 ตัวก็อะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณต้องการ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะพอได้ไอเดียในการจัดทีมไปแล้วนะครับ เนื้อหาของวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ